กำลังสมัครนะครับ
ไปจอดแล้วไปทางไหน
วันนี้สิบสี่วันนะครับอ่าถึงจะกินได้นะครับ สิบสี่วันนะครับสิบสี่วันอาทิตย์
กำลังค้น
จะพอไปเปลี่ยน
ยีสต์นะครับ
วันนี้วันที่
ที่ประสบการณ์นะครับกำลัง
ยี่สิบสี่อีกสิบสี่วันเป็นวันที่เท่าไหร่
มันคือหัว
สิบสี่หมื่นเป็นวันที่เท่าไหร่ การรอมาได้ของขอสิบวัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะทำยังไง กินจะให้อะไรเจ้า ไปหมูห้องเนาะ
วันนี้ยี่สิบสี่เนาะนับอีกสิบสี่วัน
กำลังค้นยีสต์นะครับ หลังจาก กรอกมันแล้วนะครับ
หมูห้องห้องกับ
สิบ
เราตายโตมาเลย
มีนาสิบมีนาครบสิบสี่วัน เปิดได้วันที่สิบมีนานะครับจะไปเปิดวัน
เพราะเป็นว่าแบบว่ากินมันมันคือมันอ้วนกินมันก็กินมันหลายอันนี้ นี่ห้องเราต้องคอย อย่าอย่าอย่าเปล่าเสียเหมือน
บางทีว่าจะเพิ่งเชื่อม
เป็น ผู้สาวนะครับเป็นนี่ความรู้นะครับ เรื่องมันหมักเยียนะครับ เพิ่นก็ได้มาให้ความรู้กับเกษตรกรนะครับ
สัดส่วน
หลังจากกรอกแล้วนะครับ
ห้ามใช้เกินตัวนี้นะครับเราจะให้สูตร
สิบ่ย่อยตายบา
ทีเนาะเราจะได้
ถ้ามันไข่ถือว่ามันตอบโจทย์เพราะว่าขันบ่กินหัวหันมันบ่ไข่ อ่าถ้าเอาให้ไก่ไข่กินแล้วมันไข่กับแสดงว่า
ในจอเป็นร้านไผ่ลูกไผ่ไปเบิ่ง ไปซอยได้เลยนะ
เพราะว่าหัวหัน หัวหันไข่ไข่กับมันกินหัวหันไข่
เราตั้งยังไงที่เราตั้งยังไง
มีเนื้อหาดิบ
ตั้งหรือยังตั้งแล้วใช่ไหม
ใช่ไหมน้องอีฟ ใช้ความเชี่ยวชาญ
เราเราตั้งจากขวดตัวนี้เนาะ ดูดูวิธีการนะครับ
มัดใส่เรามัดใส่เรามัดเลยผู้ใดสีมัดผู้ใดสีมัดกับน้ำกดมัดเลย
ถูกต้อง ใส่
ครับ
ไหนมัดถุงนั้นก่อน
ไอ้ไม่รวมตัวคนเด้อ
ไม่รู้ทุกคน
ถือว่าใส่หลาย
เอามาพี่แน่
เลย
นี่เลย
ใส่พี่ไก่รอบไม่เกี่ยวใส่ใส่ไก่เจ้าเลย
มัดเลย
โอ้ยมันจะไปลงกันยังไงจ้า
มีน้ำตาลด้วย
มัดมัดใส่เป็นไปได้ที่อยากให้มัด
มัดไปน้ำ
มัดแบบนั้นก็ได้ครับแต่ว่า
มัดถุงดำเด้ดำถุงดำได้ยัง
ก็ได้
เทถุงไหน มัดทางในเลยน้องเย็บ
มัดไรอากาศได้นะครับ มัดไรอากาศได้ก็ดี
ครับ
เจ้าข่อยสิบ่
ไล่อากาศออกก่อนเนาะไล่ยังไงเนาะอากาศ
การเป็นไปได้กับมัดสองมัดสองถุง
นี่นี่แบบนี้เนี่ยเนี่ยแก่ลงไปแล้ว
ต้องแก่ลงไป
แก่ลงไป
หมอเทแนะนำยังไงมัดกี่ครั้ง มัดนอกมัดในใช่ไหม
แม่ครับอยากอยากอยากให้มัดนอกมัดในหมดแล้วเพราะว่า
มัดในก่อน
เพราะว่ามัดในมันค่อยจะไล่อากาศได้
โอเคนั่นแหละ ค่อยๆนะครับมันจะหลงเนาะ ไม่เกี่ยว จำเลยเด้อ
เอาทีมงานผมไปใส่เบอร์หลังให้
ห้ามห้ามห้ามเทซ้ำนะครับ
ว่าทีมงานผมกลับมาเลย
มาแล้วดีพอที่เรียนแปลไป ไม่แปลเนาะ
เอาเนี่ยเราไปม้วน
แบบนี้มันจะมวน ตะเกียนเขาแบบนี้แล้วเนาะ อันนั้นเนาะตาเก่าได้เรา ตาเก่าได้เราก็
มัดถุงดำแล้วก็มัด
ค่อยมัดข้างนอก
ถุง ด้านนอกนะครับ
โอ้นี่หลายคน
โอเดียวครับ
กำลังมัดนะครับ
เดี๋ยวเอ้ย เดี๋ยว เบิดประโยชน์เราต้องเอา ให้กันถ่ายรูป หมดประโยชน์นะครับ
เกี่ยวกับพวกคนละ มามี
เอาละค่าตัว
มันได้ยินมันเกี่ยวกับ
ครับ
อีแต่อยากหัวหายเอาไหม
ให้จะได้ก็ไม่เครียดครับผู้นี้แต่ว่าไปเครียดที่บ้านไม่รู้หรอกถ้าเขาเครียด สิทธิ์น้องกาฬสินธุ์หายมันได้ เกษตร เกษตรลงกอ หัวหน้าให้อย่างนี้นะครับหมอที่ให้เป็นอีกแบบ ที่ให้เป็นนี้ด้วยนะ โอ้ โล่งด้วยวันนี้ ก็น่าจะพอดีนะพอหนึ่งพันไม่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 เกินแรง แต่ว่าถ้าเรา พี่น้องเฮ็ดเองได้ไหมครับเองครับคิดว่าทำเองได้ไหม
กำลัง
ว่าจำเป็นต้องให้หมอเทพมาขายเลยมั้ย
เย็บหน้า
ว้า
เท่นะครับเทราด
ผมผมเบิ่งกันผมสิขายสอบผมสิขายสอบละร้อยให้ผู้ใด
ถ้าไม่มีของร้อยหนึ่งก็ซื้อใช่ไหมเด้
พ่อแมน มู่แม่เดียวยาก
มันไปเอายากอันเนี้ย
อ่า
ตัวขี่มันหน่อยยาก
ว่าล่ะ
อยากก็อยากให้เฮ็ดเองหลานให้กลุ่มมันไปสิอยากยืนบ่แม่นว่าเอามาให้แล้วก็เต้าป้ากันเต้าเฮ็ดไปจังซี่นะ
ค่อยๆค่อยๆเทนะครับจะได้ไม่หลงเนาะถ้าเทซ้ำอีก
ให้ผู้เต้ผู้เดียว
อ่าให้ให้คนเทคนเดียวเนาะ จะได้ไม่หลง นัดกันทำดีไหมครับเราเรานัดกันทำเนาะ กองทุนท่านผอก็ให้ความกรุณาพวกเราแล้วก็พันหนึ่งร้อย ต้องทำ ใช่ถูกต้องถูกต้อง เหมือนกัน แต่ประธานมาไหวแล้วครับ
แม่
สั่งได้แต่ว่าเบิ่งหน้าได้ไหม เดี๋ยวอยู่ส่ง หาเวลาไม่ได้เลยก็เห็นใจเจ้าของ กินของที่เขา สมัคร ครับ
ได้หลายหลด เบิดแล้วลูกพี่
ตอนนี้บ่ายสองกว่าเราต้องเคลียร์ทุกอย่างบ่ายสาม
ได้
แม่แม่สอนให้ถามเนี่ย สิ่งที่เราขาดตอนนี้คือ หายด้วย สิ่งที่เราขาดตอนนี้คือไอ้ไอ้น้ำหมักเราจะทำยังไงให้มันต่อเนื่อง น้ำหมักจาวปวกกับไอ้จุลินทรีย์จาวปวกกับน้ำหมักรสเปรี้ยว เนาะ คือมันต้องใช้นะครับทุกคนต้องใช้ด้วย เหมือนอย่างนี้เลยครับถ้ามาทำร่วมกันเราก็แบ่งกันไปเนาะเราจะได้รู้มั่นใจว่า
ต่อต่อด้วยกิจกรรมของโครงการเกษตรอินทรีย์ เริ่ม
การอบรมที่ไหน
น้ำมัน
สุดยอดเลย
แปลงมันอินทรีย์
ใช่ครับ มันสะอาดอย่างนี้เนี่ยมันสะอาดใช่
ก็ต้องจะเดิน
เห็นแต่แล้วจะได้ลูกหลานกลับขึ้นมาเพิ่ม น้องออดกับบ้านนิดนึงน้องออดไปแล้ว ฮะ เขาดีจังไหน สำคัญเนาะ
ปีเดียว
ขอเวลาหนึ่งปี น้องออดเขามีแววในเรื่องของแม่ค้าเขาอยากกลับมาค้าขาย มีเสียงคุณคุยกันตัวนี้ บอกแล้วใช่ไหม โอเคน่าจะ
ช่วงนี้เขาจังไดเขาเสียดาย แก
อื
ก็เลยไป
ได้เดือนละหลายหมื่นอยู่ ไปไปกรีดยางต้องอาศัยทุนทุนที่นี่ก่อนเนาะ
ผลงานบ่ได้ได้หลาย
ต้องหาทุนมาใส่ได้ถุงไว้ ลูกว่าบ่งามมันยังสิลูก
โอ้ยพอได้หลงมันก็ไม่พอได้เขา ไล่ไปลงข่าวก็ไปขึ้น
ยังได้ยกไว้ทำไม
ทำไงจะยกไหว
ปันว่าหูจักบ้านถึงมันหนาจังว่าผมว่าปันปันหูจักบ้าน
มาจากบ้านลงไปนะ
ไปถามที่นี่ไปถามปั๊มน้ำมันไปถามที่ร้าน ไปถามร้านค้า
หมดหรือยัง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วไปเมียนเลยหรอก เออมันหอมกากน้ำตาลนู่นน่ะกากน้ำตาลมันหอม เรื่องหอมจีดน้ำบุ อืม
หมูกับสีอ้วนแล้วเนาะแบบที่นี่เนาะ
ครับครับครับต้องคือต้องคือก่อนนี่พอมันหลายเด้ใส่หลาย
เรามีไม้กวาด
ใส่น้ำหลาย ต้องกุ้งเรียนก็สวย
นกนี่เป็นเจ้าปวกวะ
วัดเลยเนี่ย แล้วปวกมันเหม็นกว่า
อ่า
นั่นละอยู่หันละนะ
เอาไปผสมกันเลย
บ่บ่ผสมน้ำเลย อันนั้น กระปุกยี่สิบลิตร สามพวงก็ได้ผู้ไหน
หยิบใส่ มันนะครับ
เอามาเดี๋ยวให้เจ้าบ่าวให้เพิ่นมัดแล้วก็เดี๋ยวมันจะว่าค่าตะมัดก็ได้อีกแล้ว
ใส่ปั๊บบ่เกิน
มันไม่จะสอบ
หายืมเงินกัน
เออเออ
มีไหมยืมตังค์
ขวดน้อยของเขาได้โอ้ ที่เป็นขวดน้อยหลาย
หลายอย่างคือความน้อย
เอา
ค้าประจำอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบ้านจะไปสมัครไว้
ครับมันบักเยียนนะครับนี่ กำลังทำเสร็จแล้วนะครับกำลัง กำลังมัดนะครับ มัดด้านในก่อนนะครับไล่อากาศออกนะครับท่านผู้ชมครับ ไล่อากาศออก ไล่อากาศออกมัดด้านในก่อนนะครับ
เจ้าว่าเบอร์ ก็ได้กี่ซื้อนี่
ครับถ่ายคลิปนะครับครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ